หมอยาคือการเข้าป่า มื้อนี้สิพาไปเอาหยังอีกเนาะพ่อหมอ เดี๋ยวพวกเรานำไปเบิ่งเลยนะคะ อยากฮู้จักต้นหยังก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ ช่องหมอแตงบ้านราชนะคะ หลายคนเป็นห่วงนะคะ ว่าหมอเอาเป็นตาดับแนวบ่นะคะ บ่ดับนะคะเฮาสิเอาเฉพาะส่วนที่ใส่
จะหากมันนี่แหละ
หากก็เอาหากแค่หากออกมาทางหนึ่งนะคะเฮาสิบ่เอาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเฮาต้องกลับมาใส่ปลาหม่องเก่าเฮาอีก
นี่ เห็นบ่ ต้นนี้นะครับ ตัวนี้แก้เบาหวาน เรียกอีกชื่อหนึ่ง มีชื่อเลือดต้นเลือดนก ต้นเลือดนกนี่ ดูลูกแดงเต็มเลยพอเวลาร่วงลงมาครับนี่ โอ้เอาไปปลูกนะครับ ก็สีแดง ปลูกขึ้นงอกงามดีนี่มาดูตรงนี้ ต้นเล็ก ใช่หมดเลย ต้นเล็ก เลือดนก คนอีสานเรียกว่าเลือดซะ ทำไมถึงเรียกว่าเลือดเลือดเพราะว่าเป็นยาบำรุงเลือด พวกนี้ ปวดหัว ปวดหัวไมเกรนปวดหัวเรื้อรังปวดหัวดิบ พอรู้สึกว่าปวดหัวปุ๊บนี่เอาเลย ลากไปต้มกิน ผลกินก็ได้ต้มกินก็ได้ หรือว่าจะเอาไปดองเหล้ากินก็ได้ ตัวยาเนี่ยคือสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะ แม่ดอกก่อน สำคัญอยู่ที่ว่าเราจะใช้วิธีการสกัด กันทำผงทำเม็ดทำลูกกลอนทำแคปซูลทำ ต้มมาชะล้างได้หมด สรรพคุณตัวยาคือสิ่งที่เขาทำนี่คือดึงตัวยาออกมาเพื่อจะเอามา ให้คนได้กินเข้าไป กินเข้าไป ถูกกับอาการไหนอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาการ ปวดเมื่อยอาการต่างๆก็เอาตามน้ำกระสายยาที่มีในตำรา ทีนี้ ต้นนี้นะครับสำคัญ เพราะว่านอกจากจะแก้ปวดหัวดิบวิงเวียนได้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นยาแก้เบาหวานได้ด้วยบำรุงเลือดบำรุงกำลัง เนี่ยมาดูต้น ดูเลือดของเขานะครับ อันนี้ดูลักษณะลำต้นไว้เป็นเกล็ดอย่างนี้ ขึ้นเต็มต้นอย่างนี้จะเป็นเกล็ดลายๆเรามองขึ้นไปสูงๆก็จะเห็น ตอนนี้ลูกมันแตกแล้วมันก็จะเป็นสีแดงๆนี่มองขึ้นไปเนี่ยจะเป็นแดงๆอยู่ ทีนี้พอเวลา อยากให้มั่นใจแล้วก็สับดูสิ นี่ยางมันจะเริ่มไหลออกมาเป็นเลือดนะครับนี่ เขาก็เลยเรียกว่าเลือดนกนี่เลือดไหลแล้ว ทีนี้เลือดตรงนี้นะครับนี่ ฝาดมาก ชิมดู ฝาดชนิดแบบว่าเหมือนต้นประดู่เลย แต่สรรพคุณจะดี พอฝาดอย่างนี้ปุ๊บจะทำให้ ถ้าตามตำรามันก็จะเข้าไปที่ กล้ามเนื้อ ทำให้เนื้อชุ่มเนื้อเย็น ทำให้ เขาเรียกว่ามีน้ำมีนวล ผู้หญิงเนี่ยไปใส่เหล้าดองกินได้เลยนี่ ใส่กับราก30นะครับ สองตัวนี้พอจะทำให้ กระชุ่มกระชวยจะทำให้ผิวพรรณเต่งตึงสิวฝ้าเลือนหายไปเลย ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู เพราะสูตรนี้ตำรับนี้เนี่ย ไม่ค่อยได้มีใครได้เอามาพูดเพราะว่ามันเป็นตำรับของ ยาพื้นบ้านกันจริงๆ ไปครับ วันนี้เราจะพาไป ขุดสมุนไพรต้นอื่นๆต่อไป